นะครับ ซึ่งโอนผ่านพี่แอนเฟมิลี่มานะครับ ถ้าเราไม่มามอบให้แม่นะครับ เดี๋ยวพี่หมวยก็จะเป็นห่วงอีกนะครับ วันนี้เราก็เลยเดินทางมามอบให้ อ่าเป็นเงินสดให้แม่นกนะครับ ของพี่หมวยนะครับ แปดพัน บาทนะครับ แล้วก็ของยูทูบเบอร์นะครับ ก็ลุงช่างคนสวนผักด้วยรวมกันอีก สี่พัน บาท เป็นจำนวนเงิน
หมื่นสองพันบาท
หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับ ก็ส่งมอบให้แม่นกถึงมือแม่นกแล้วนะครับ พี่หมวยครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอให้แม่นกมีกับสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณมากค่ะ
เป็นกำลังใจให้ครับ
เช่นเดิม
ครับขอบคุณครับ
ครับ
ไม่มีเปลี่ยนแปลงขอบคุณมาก
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ่ะ
เรื่องเล็ก
ไม่
นะครับ ดีแล้ววันนี้เราก็มาทำตามวัตถุประสงค์นะครับ ที่พี่หมวยนะครับ เป็นห่วงแม่นกนะเบื้องต้นก็ขอบคุณคุณยูโรธิดาเศรษฐีด้วยนะครับ
ค่ะ
ที่ได้ช่วยแม่นกเบื้องต้นไปแล้วนะครับ
ขอบคุณมากนะยูโรยูโรแม่ขอบคุณมากๆนะวันนั้นตัดปัญหาให้แม่สุดยอดเป็นนางฟ้าคนหนึ่งของแม่นะคะขอบคุณค่ะ
ครับ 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 พี่อนุวัฒน์พูดหน่อยไหมนิดหน่อยไหม
ๆขอบคุณ ขอบคุณเอฟซี เลยก็ได้ครับ
อ่า
ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนที่เป็นห่วงแม่เวลาเข้ามาคอมเมนต์มีแต่คอมเมนต์ดีๆนะคะขอบคุณทุกคนที่กำลังใจแม่ที่อยู่ได้
ครับ ครับ อืม ครับ
เพราะ เอฟ ซี ลุงป้า
ครับ
เอฟ ซี ไม่ต้องกลัวว่าแม่จะหนีไปไหนจากลุงนะคะ
ไม่ต้องนอนร้องไห้อีกนะ
ไม่ใช่
ไม่ไม่ต้องนอนร้องไห้นะ
มัน
ไปดูแอร์ให้แล้ว ไปดูแอร์แล้ว คนติดแอร์ คนอ่อนแอคนอ่อนแอครับ
คนติดแอร์คนอ่อนแอร์ขอบคุณมาก
อ่อนแอก็คือแม่ไปปรับไปถึง สิบแปด องศา ไปบอกแม่แล้วว่าปรับต่ำขนาดนี้ให้แอร์มันทำงานหนัก
เออ โอ้เย็นถึง เย็นถึงตับถึงไต
มันไม่
เย็นตับ
ถึง
เย็น
ถึงไตมันไม่
ฮะ
ถ้าสิบแปด
เย็นก็เลยร้องไห้
มันไม่เย็น
เหรอ
ครับ อินเวอร์เตอร์ทำงานหนัก
อ๋อ
ช่างเขาบอกมาอย่างนั้น
อ๋อ
บอกให้แม่ปรับสัก ยี่สิบเอ็ด องศา ยี่สิบสอง ก็มันก็เย็นแล้ว
ครับ
ถ้ามันเป็นห้องที่ปิดอยู่ตลอดเวลา ครับ นะก็เป็นกำลังใจแม่นกนะครับ
ค่ะเช่น
ครับผม
ไม่ต้องท้อนะครับแม่
กัน ไม่ท้อ
ครับ
นะ
ไม่ท้อค่ะไม่ท้อ
ครับ
ลูกผู้ชายหัวใจไม่แพ้อยู่นี่
ครับครับ
ครับ
บางครั้งมันก็ต้องมี
ขอบคุณมากครับ
ครับมีท้อบ้างครับมีท้อบ้าง
มันไม่ใช่ตลอดท้อ
ครับมีพวกเราเป็นกำลังใจให้
จ้า
ครับ
นะครับขอบคุณครับ
อยู่เคียงข้างกัน
ครับ
ขอบคุณครับ
ทุกคนขอบคุณมากทุกช่องนะ
เดี๋ยวถ้ามี ถ้ามีสินค้านะครับ มีสินค้าแม่นกอยู่นะครับ ที่ยังคงค้างอยู่เนาะ
จ้ะ
ทำใหม่ใช่ไหมแม่ หรือว่ายังค้างอยู่
ก็สั่งใหม่แล้วจะก็จะผลิตใหม่ถ้าคนสั่งมารับออเดอร์ไว้แล้วก็เดี๋ยวจัดการให้
น้ำพริก ถ้า ครับ ถ้า เอฟ ซี ที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับ
ก็ฝากน้ำพริก
ในทุกๆช่องนะครับ ก็สามารถ อ่า สนับสนุนแม่นก แล้วก็สอบถามแม่นกนะครับ เรื่อง เรื่องความเป็นอยู่ได้นะครับ ผ่านเบอร์โทรศัพท์
ไอ ดี ไลน์ค่ะแม่นกนกน้อยแปดแปดนะคะแต่
นกแปดกี่ตัวครับ
แปดสองตัว
นกน้อยภาษาไทย
นกน้อยมีตัวอะไรบ้าง
มีแต่ภาษาอังกฤษ
N O I
มันอยู่ในเครื่อง
N
N O K
O N G
จำไม่ได้
N O นก
N O N K
ยะ
นก ใช่ป่ะ หรือว่า N O K
น็อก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 
เนาะ
N O K
อือฮึ
อ๋อ โอเคครับ
N O K
N O K แล้วก็ N O Y
นะครับ
ใช่ป่ะครับ
แล้วก็แปดแปดจะอือฮึ
ใช่ป่ะ น้อยนะ
นกน้อย N O K I K อ่ะบ้าน
น้อย
เราเรียก
N O K แล้วก็
K
N O Y เปล่านกน้อย
เดี๋ยวจะให้ดูไม่นก
เอามาดูแม่เอามาดูก่อนเลย
ไหนโทร
นะเดี๋ยวเอฟซีจะได้จะได้รู้จักนะว่าหลักฐานต่างๆเขาเรียกว่า
สามารถสั่งน้ำพริกนะคะ ผ่าน ไอดีไลน์ของแม่นกเลยนะคะค่ะ
ข้อมูลต่างๆนี่แม่นกมีมันเป็นภาษาอังกฤษนะ
วันนี้ก็ เอ่อเขาเรียก
ก็เอฟซี
เพราะว่ามันเป็น
ว่าพี่ห
ที่
เป็นเป็น
มวยนะคะ阿拉สก้านะได้ฝาก
ไอดีไลน์ต่างประเทศไง
ครับ
นะคะเอ่อเขาเรียกว่า
อยู่ในไลน์เหมือนที่แม่ส่งให้ผมนี่เปล่า
มาให้กับ
มีมี
มันต้องดูที่เครื่องเขา
ผ่านช่องแอร์นะคะมานะแล้วก็มีการ
ภาษาไทยทั้งหมดเลยครับผม
รวบรวมนะคะจากลุงป้าด้วยนะคะแล้วก็ YouTube นะคะทุกช่องนะคะเขาเรียกว่าน้ำใจน้ำทานสู่แม่นกนั่นเองนะคะ
ได้ป่ะพี่อนุวัฒน์
นี่ครับ
นก
N O K K L A M แปดแปด
นกครามเหรอ
เขาเขาสะกดมาอย่างนี้
อ๋อนกครามนะพี่อย่างนี้
ครับครับ
ใช่ไหม
ครับ นกคราม
คือข้ามนามสกุลไง
ครับ
นกค่ำแต่เขาไม่เอาข้ามกลางแต่เอาคาม
นกครามแปดแปด
มัน
อือฮึ
อืมอย่างเงี้ยนกค
นก
ราม
N O K K
N O K
L A M แปดแปด
แปดแปด
อ่า
นะครับ
ไอ ดี ไลน์ใส่ ไอ ดี ด้วยใช่ไหมแม่เพราะ
ไอดีไลน์นะคะ
ไม่ต้องใส่ใส่แค่นี้ครับ
แม่ตั้ง ไอดีด้วย
แค่นี้เดี๋ยวเขาไปสั่ง
เป็นเป็นเรื่องในไอ ดี
อ๋อ
นะครับ เพราะว่าถ้าเป็นเบอร์โทรมันยาว
อืม ค่ะค่ะ
ครับ
เบอร์โทรไม่เข้าเพราะมันเป็นเบอร์โทรต่างประเทศ
เบอร์ต่างประเทศมันคนละเครื่องกันเนาะ
อ่า
ครับ
โอเคตามนั้นนะครับ
อ่า
ค่ะ
แล้วเบอร์โทรเมืองไทยล่ะแม่
ขอบคุณครับ
เบอร์เบอร์โทรเมืองไทยศูนย์เก้าหกสองแปดสามห้าเจ็ดหนึ่งแปดค่ะเบอร์เมืองไทยนะคะ
ครับ ก็สามารถเข้ามาสนับสนุนน้ำพริกแม่นกนะครับ
โอเค
ก็จะได้ช่วยแม่นะครับเรื่อง ค่าไฟในแต่ละเดือนเนาะ ในช่วงที่แม่นกยังอยู่ที่นาแกนะครับ นะก็เป็นกำลังใจให้แม่นกเหมือนเดิมนะครับ
ค่ะ
นะ
ครับ
สู้ต่อไปนะครับแม่
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
สู้ค่ะ
ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
สู้สู้ร่วมกันค่ะขอบคุณค่ะเช่นกันค่ะขอบคุณมากนะคะเอฟ
ครับ
ซี ขอบคุณค่ะ
ห้ามไรร้องไห้นะ
นะพวกเราก็ล่ำลาเลยเนาะ
เดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาดูเขาจะร้องไห้ตามแม่อีกนะครับโอเคนะครับแม่เข้มแข็งอยู่แล้ว
อืม ค่ะ จ้า บางครั้งมันก็มีบ้าง
ครับ
มันไม่ใช่ว่าจะทุกวันมันไม่ใช่ไม่ใช่นิสัยแม่อยู่แล้ว
ขุดหลุม ขุดหลุม
ขุดแล้วนั่นไงไว้น่ะไว้
อ่าขุดหลุมแล้วก็เอาน้ำมาครอบแล้วก็ตะโกนที่สุดเสียงเลย ออกไปดังๆเลย
ทีนี้หมดแล้วเรารู้แล้วว่าอันไหนคือ
ครับ
เรารู้แยกแยะได้นะแล้วก็จะไปไหนต่อลุง
ครับ ก็เดี๋ยวจะแวะไปที่กกอก นะครับไปรับบุคคลสำคัญ
อ๋อ
ที่กกอกอีกหลายๆคน เพราะว่าพรุ่งนี้เราจะไปทำโรงทานอยู่ที่ วัดศรีสำราญ
เอา
ก็ยี่สิบเอ็ดปีของ
ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวพรุ่งนี้
ของหลวงปู่คำฟอง
ยี่สิบปีหรือสิบแปด
ดอนสวรรค์บ่
ยี่สิบเอ็ดปี
วัดสำราญ
ยี่สิบปีแล้วเหรอ
ครับที่หลวงปู่คำฟองมรณภาพไปครับเป็นอย่างพระก็ได้นะแม่นก
ใครพูดผิดใครพูดถูก แอนใครพูดถูก
พระไม่มีวันตาย มรณภาพ
เดี๋ยว เอ่อขอขอความชัดเจนนิดหนึ่งพอดีเรา เคยพูดว่าวัดศรีสำราญแต่แต่มีมีหลายคนบอกว่าวัดดอนสวรรค์ก็
วัดศรีสำราญครับ
ศรีสำราญครับ
อ่ะ
วัดศรีสำราญ
เอฟซี แสดงว่าเราพูดถูกแล้วตั้งแต่คลิปแรก
ไม่ใช่วัดดอนสวรรค์นะครับหลวงปู่คำฟองอยู่ที่วัด
ใช่ไหม อืม
ศรีสำราญ
ค่อยพูดถูกอยู่
อันนี้ขอแก้ข่าวเลยนะคะในคลิปเนาะ
ไม่ใช่วัดดอนสวรรค์ครับ
ค่ะ
หลวงปู่คำฟอง
เอฟ
เขมเขมจาโร
จาโล ครับ
ค่ะ
เป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอ สมัยที่ท่านยังมีชีวิตอยู่
ครับ
ก๋วยเตี๋ยว
ก่อนนี้ท่านจะเสียก่อนนี้ท่านจะมรณภาพ
อืม
ก๋วยเตี๋ยวลุงพลใช่ไหมพรุ่งนี้
ไป ครับ ก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่ สนับสนุนลงทานผ่าน Family บ้านนามาแล้วก็ผ่านพี่นวัดมานะครับก็เดี๋ยวจะทำตามวัตถุประสงค์นะครับ
อืมของ ของแอนด้วยค่ะสองสองร้อย
ครับ
ค่ะเดี๋ยวยังไม่ได้มอบ
ก็ตามนั้นนะครับ
จ้ะ เดี๋ยวไปมอบที่
สอง
ครับ
ค่ะ
ร้อยถ้วยเหรอ
ครับ
สองร้อยบาทค่ะ
เออก็มีหลายท่านมันมีปริมาณหลายคน
ใช่ค่ะ
คนเยอะก็มีคนน้อยก็มีร้อยนึงก็มี
ครับ
จ้ะ
พันนึงก็มีห้าร้อยก็มี
ใช่ค่ะ
นะครับเดี๋ยวผมจะไปอ่านออกทางช่องผมนะครับ
พวก
ไปดู
เดี๋ยว
เรา
ช่องอนุวัฒน์ศูนย์หนึ่งนะ
เดี๋ยว เดี๋ยวเราค่อยไป
พวกเราที่อยู่กับลุงช่างประสนผักก็จะเป็น
ที่นาวันนี้ จ้ะ
กำลังในการออกไป ทำโรงทานและก็มอบ ของทุกอย่างให้กับคนที่เขามารับ
ขอแก้ข่าวนะคะวัดศรีสำราญนะคะ
ก็คือการทานก๋วยเตี๋ยวอย่างอร่อยของลุงช่างประสนผักนะครับ
วัดศรีสำราญเพราะเราพูดถูกตั้งแต่ คลิปแรกแล้วนะคะ
โอเคนะครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับติดต่อผ่าน
ค่ะค่ะ
แม่นกได้เลยนะครับถ้าช่วยเหลือแม่นกนะครับหรือ
ได้นะคะ
ค่ะ
ผ่านไลฟ์สดนะแม่เนาะ
ค่ะ
ค่ะค่ะ
เปิดสร้างรายได้ยังช่อง
อ่า
ก็ยังเหลืออีก
ทำเป็นเปล่า
ร้อยชั่วโมง
ก็อย่าลืมสนับสนุน
ยังไม่ผ่านเลย
อ๋อ
น้ำพริกแม่นกนะคะท่านใดที่ต้องการน้ำพริกแม่นกนะคะติดต่อแม่นกที่ไลน์นะคะในคลิปนี้ได้เลยนะคะเบอร์โทรก็
ครับ อย่าไลฟ์บ่อยนะแม่ แม่ไลฟ์บ่อยแล้วแม่จะแม่จะแม่จะร้องไห้
ไม่ร้อง
มีนะคะ
ไม่ร้องแล้วนะ
ไม่ร้องไม่ร้องวันนั้นคือ
มีคนเขาแอบดูแม่อยู่เยอะเลย
อืม
เขาเขาเขาไม่มี
จริง
อืม
เงินเข้าไปไม่เป็นไร
ๆสา
อ่าสาธุสาธุสาธุ
เราเราทำใจได้ไม่ต้องไปคิดอะไรมากใครมากวนก็ปล่อยเขา
จ้า
ครับ
มองผ่านอย่าไปไปนั่นตอนแรกเราก็อาจจะอัดบ้างเงี้ย
จ้าอืม
ครับ
เออแต่ก็ไม่นั่นหรอกใครอยากทำอะไรก็ทำเราไม่เป็นอย่างที่เขาเป็นอย่างที่เขาทำนะลุง
ครับ
โอเคครับครับ
เนาะ
ครับผม
ครับครับ
รักเหมือนเดิม
อ่า
ครับ
นะคะ
อ่า
เช่นกันครับแม่ครับ
อ่าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณนะฝากผลิตภัณฑ์ด้วยนะคะคอลลาเจนนะคะ
เดี๋ยวเราจะทำต่อนะครับยังไงเป็นกำลังใจให้แม่นกนะครับ
อย่าลืมสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
ครับ